สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะนี่นะคะก็ แม่กับพ่อนะคะ ไปรับ ไปรับน้องโมพองนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูตลกมากเลยนะคะ ตลกมากเลยค่ะคือไปรับมาแล้วก็ไปอยู่หน้าบ้านอย่างนี้นะ
แม่แม่ที่อาบน้ำส้มปล่อยอีล่ะ
เห็นไหมวะ
ทำพิธี
เอาอธิบายอธิบาย
อ๋อ อ๋อแม่ไปหับน้องบัวพองนางสีนวลมากักตัวไว้ที่เจียงพองที่ตะกะโตนั่นสิบสี่วันแต่เมื่อนี้ เออแม่ก็ไปหับถึงโปดถึงแม่เอากาไปหับมาเดี๋ยวนี้มันปันขวันเตอที่ไรอาบน้ำส้มปล่อยมาหารน้ำเจ็ดบ่อเจ็ดแก้ ล่างสวยเพียที่โลกาอันให้อันขาดอันดีงามตอกไปวันนี้ซ้ำๆเซ็งๆ
อ่า
จังที่ปันขวาน
อ่าอันนี้คือความเชื่อของแม่นะคะ
เออ คืออะไรอาบน้ำดีน้ำแก้วน้ำเสียงน้ำจัดหมูน้ำจัดแก้น้ำเอ่อน้ำติบน้ำแก้วน้ำเสียง
อ๋อ อ่า เหินขังไว้ทางกับเนี่ย
เอ่อการอาบเย้าก็
ขังไว้เดี๋ยวเหินขังอ่ะ
ปอกมาเฮือเย้าก็ได้ปันออกวันเจ็ดวันวะ
เจ็ดวันเออ
เออคือได้อยู่ที่วันไหววะ
เออเจ็ดวันทางเนาะ
คือได้เออเจ็ดวันวะมาสัมภาษณ์กันกับนี่เออปอกมาไปซื้อเตี๋ยวอะซื้อ
เอออ่ะ อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ใครบ้างคะอันนี้น้องโบพองนะคะ
น้องโมพองค่ะ
น้องสีนวลนะคะ
สีนวลค่ะ
ก็ไปกักตัวมานะคะก็วันนี้เป็นวันที่กลับบ้านนะคะรับเข้าสู่กลับบ้านนะคะเป็นยังไงบ้างรู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็ความรู้สึกก็สนุกดีนะคะ ถ้ามีเพื่อนเยอะอย่างงี้
สนุกดี
สนุกดี
<laughs> น้องสินวลร้องไห้ไหม
ก็วันแรกไปนี่ร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่ากลับมายังยังไม่ได้ทำอะไรเลย แม่ทำกับข้าวไว้รอกำลังจะนั่งกินกับแม่ก็มาเรียกไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เสียใจกลับมาไม่ได้เจอแม่อะไรอย่างเงี้ย
ใครวะ
อ๋อร้องไห้เลยนะคะ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวแม่มาไหมเดี๋ยวแม่มารับไหมวันเนี้ย
ใครวะใครหอยอะ น้องพวงเลย น้องพวงคิดว่าเนี่ย
วันนี้แม่ไม่มาค่ะ จะให้พี่ชายมารับเพราะแม่ผ่าตาเจ็บตา
อ๋อโอเคโอเคเอาตอนนี้ห้าเลยกับนี่
มาไม่ได้
มา
ห้าเลยเอาน้ำส้มปล่อยห้าเลย
มา เดี๋ยวไปหน้าออกนะ กันมาอาบยาก็ร้อนโคเวอร์ฟังสิ หับเอาโคเวอร์ก็ปอกผัดจัดให้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไหนไปหน้าออกมาเลย
ปัดตัวนี้กำเร็ว
เออมันเป็นตามมันต้นไม้ว่าแสนเดิน
นอ
ที่อยู่สติปุที่จำเริ่มเรียนมาว่าเลยสิบ
ไม่เอาไม่ขำ ไม่ขำ
สิบสามคำนี่ผมมันเกิดมาที่กันโตเมนั่งเมได้มาเอานางมาฟังปอกมาเขามาเอินก็เลยมาอาบน้ำส้มปล่อยมาหาน้ำแก้วน้ำเสียงน้ำติบน้ำเจ็ดบ่เจ็ดแก้มาอาบปันน้ำมาฟังก็ขออะไรตั้งแต่นี้ไปนะเอออันใดมันดีงามเอออันอันใดมันดีงามมีในหนึ่งในโตก็ดีเป็นแผลที่โลกาก็ดีตั้งจับตั้งไม่ตั้งใครตั้งหนาวอย่าไปมาไกลมาไกลเพื่อได้ออกเสียมือนี่ยำนี่เพื่อได้ออกไปซ้ำๆเซ่ได้อาบน้ำแก้วน้ำเสียงน้ำเจ็ดหัวเจ็ดเจ้น้ำดีน้ำงาม
อันนี้ความเชื่อของแม่นะคะต้องทำอันนี้ อันนี้แหละจะเล่นสงกรานต์กัน สงกรานต์เล่นสงกรานต์ ไอ้ไถ่ไอ้ไถ่ฝูงกันตรงนี้น้อยเนาะเหมือนทองอะ
ทองอ่ะพี่ทองอ่ะ
อาบไปก่อน
โอ้ยกับกับกุยกุยห้ามากุยกุย
เอาแล้ว
กุยกุย
เอ๊ะเอ๊ะไหวหน้าออกร้อนร้อนร้อนโคออกทีนี้
รถโคออกมาเอ้ยไม่ดึงรถโค
ร้อนร้อนร้อนเขาเจ็บมานะมา
นอนโคโป๊แน่ๆเลย
ว้าวมันนี่ได้อาบน้ำแก้วน้ำแสงน้ำเออน้ำน้ำปล่อยมาหารอาบไม่กันไม่เป็น
น้ำสงกัน
เออเป็นน้ำแก้วน้ำแสงเลยอาบด้วยก็เร็วเล่าเซรีที่กินมันจากที่เราการจับมาไกลตั้งไกลมาไกล ไปไปถึงเชียงเลย ได้ละเจ็บมันไก่วังเจ็บ
อันนั้นอันใส่อันอันแม็กมันก็มาออกกันเนาะแม็กมันก็เอาแบะได้แบะในขยะเหรอ
ฮะ เออสิเข้าแล้ว บอกเลย ไก่เขาบอกเจ็บให้ปีหน้าให้ปีหน้าออก ไก่เชิญตังเนาะ
มันสั่นโจโจ
ไอ้ไปหน้าออกนะ มามามาจะมาไอ้สักเนี่ยอ่ะ
สำคัญกันตั้งเหนื่อยหนึ่ง
ใจมันไอ
นี่อ่ะนี่อ่ะ
มันนำเขาลัง
เข้ามาจะมาออกแล้วเนาะไอ้ไปหน้าออกนะ
หันหันทอดตูด
ไอ้ไปหน้าออก เออนะครับ อันเขาไปอ่ะ
ตลก
ไก่เชีย ไก่เชียไก่เลยไก่เลย เออ
ตลกมากเลยก็เออก็แปลกดีนะคะไม่เคยเห็นนะคะเอาสวัสดีน้องหอมหนุ่มกัน
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะก็
<laughs> ไม่ท่านเลยเข้าบ้านก็หายอย่างนี้เลยอ่ะ
เรา เนาะน่าจะเอาแบบมามาแบบไม่รู้ตัวอะไรนี้เนาะน้ำก็ปื้อเลย
ใช่อ่ะโควิดตกใจก็เลยไปเลยอ่ะ
ใช่โควิดจะได้ไม่มาใกล้นะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคือไม่ได้แบบเอออะไรเนาะ
ใช่ค่ะ
เราแบบเอ่อความเชื่อแล้วก็ความสบายใจของเราเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมีงานฉลองเล็กน้อยกับครอบครัวนะคะในวันนี้นะคะเพราะว่า <laughs> เนาะก็มี ก็มีพี่พี่สุพรรณนะคะก็ส่งตังมาให้นะคะก็เลยจัดกันที่บ้านเลี้ยงน้องๆกันนะคะเลี้ยงน้องๆกันด้วยนะคะก็
โหยมาสักคนนะทางนี้อ่ะ อ๋อแต่ผมมาหรอไม่ถึงว่าทางกอง
ขอขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปดู ในงานกันแต่ว่าในงานที่บ้านนะคะเลี้ยงหมูกระทะกันเลี้ยงน้องๆนะคะน้อง
ตัวไปข้างหน้าเขามา
มีในกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าไฟมันทุกวัน
กลับมา ที่บ้านเนาะจากกักขังตัวมาสิบสี่
เอามาเลยก็ที่กระเป๋าก็
สี่วัน
สิบสี่วันนะคะวันนี้ก็กลับมาเป็น
ที่เรียบร้อยแล้ว
เอ่อ เรียบร้อยแล้วนะคะเราไปดูกันต่อนะคะ
โอ้น้ำโคกมาเยอะจ้ะ
จัดการนะคะก็หมูกระทะนะคะ
โหมาเลย มาเลยวะ
อ้าว
กินยั่วหน่อยกินยั่วหน่อย
กินเยอะก่อนกินเยอะก่อน
น้ำโคกมาน้ำโคกน้ำโคกมาเยอะหรอป้า
ใช่ไหมเนี่ย
มา
มาเลยมาเลย
มาเลยเจ้ามาเลยเจ้าวน
อร่อยอร่อย
มีใครไปทายแค่ปะเนี่ย
อร่อยว่ะ
อร่อยร้อนร้อนอร่อยอร่อย
อร่อยไหนมาจีอ้อตะโล
ก็คือเกินน้องอ่านน้ำทำไม
มากินต่อที่บ้านอีกนะรู้สึกแบบโอ้โหปวดหัวเลยอะ
อ่ะ
อะไรพักอะผมหัวนะ
กินน้ำเอ
ฮะ
กินน้ำเอแบบปวดหัว
เออหัวเจียมเงินเงินเนี่ย
โอ้
รับดูแดดรับดูเงินตาบนน้ำนะ
เอาไปลอง
กินน้ำเอนะได้
จัดการมา
มาแล้ว
กินน้ำน้ำแม่เนาะ
สองแล้ว
ก็จานพิการนะ
จอน
อะไรไม่ก่อน
เราไปขอกินหมูกระทะกันต่อนะคะรู้สึกช่วงนี้นี่จะอ้วนกันทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะส่วนน้ำไม่เป็น
คิดว่าอยู่คิดว่ากัดโต
สวัสดีค่ะพี่หอม
มาละสวัสดีค่ะ
คิดว่ากัดโตจะจะอ้วนที่ไหนได้ไม่อ้วนเลย
เอาตานี่ใกล้อ่ะเอาตานี่ใกล้อ่ะมาเลย
สวัสดีค่ะพี่รอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องหอมหนุ่มสวัสดีไปแล้วนะคะ
มา
สวัสดีค่ะคุณแม่
โอ้ มีนายบ่ทาว่า
อ๋อ กินใหญ่เลยนะคะความ
อืม
อ้าวความรู้สึกความรู้สึกที่เออไม่ใช่เมื่อกี้ถามไปแล้วนะแต่ว่าความรู้สึกตอนอยู่ที่นั่นสิบสี่วันเป็นยังไงอะ
เออเก่ายังไม่กินได้ทีเลย รู้มา เออเมื่อกาได้มาแล้วมาแล้วแต่ยังที่ลูกในร้านนี่มาได้
ก็ บางวันก็มีความสุขบางวันก็ ก็ยังไงอะ
รู้สึกมีความเครียดไหมรู้สึกกลัวอะไรไหม
ไม่ไม่เครียดเลยไม่ไม่น่ากลัวเลยค่ะ
ไม่น่ากลัวเลยนะ
ใช่มีเพื่อนเยอะแยะแล้วได้ได้เพื่อนใหม่ด้วย
อ่าเพราะ นอนกันกี่คนนะ
นอนกันหกคน
เป็นมาได้กักตัวไว้หรอเขาต้องทำ
ห้อง
ห้องนอนกี่คน
ห้องหนึ่งนอนหกคน
หกคนอ๋อตอนเหมือนเหมือนเหมือนรู้สึกว่าคนเก่าเขาจะ เอ่อคนเก่าเขาจะไปนอนที่ที่นั่นใช่ไหมที่เก่าใช่ไหมพอคนใหม่เขาจะมาย้ายมาที่หน
แต่ก็ได้มา กักตัวมันแต่ก็ไดู้มา
ไปนั่นไหม
ไม่คนใหญ่ก็อยู่นั่นคนใหม่ก็มาอยู่ที่นั่นเลยเป็นผู้หญิง
อ่ารวมกันเหรอ
ผู้หญิง รวมกันแต่คนละห้อง
รวมกันเลยเหรอคนละห้องใช่ไหม
แต่ก็น่ากลัวอยู่นิดหน่อยค่ะ
ห้องน้ำรวมกันไหม
รวมกัน
รวมกันเลยเหรอ
ห้องน้ำมีสามห้อง
ห้องน้ำมีสามห้องรวมกันเลยคนคนกี่คนที่นั่นที่ไปทำ
ใช่
เพิ่มได้
ย้ายไปใหม่อ่ะ
ก็
กี่เรื่อง
หก
มากี่เรื่อง
ห้องละหกคนมีประมาณห้าหกห้องอ่ะ
เข้าห้องโอ้อันนี้ที่เขามากักตัวนี้มากักที่มากักมาจากไหนจากไหนแล้วมากักตัวที่นี่
มาได้นี่ ไปเนี่ย
จากท่าขี้เหล็ก
ตัวเนี่ยให้ทางเก้าเลยเนาะให้ไปทาง
หรือว่าเมืองแพก หรือว่าเออ
ของแพรก
ใครจะไป
ไอ้ท่าขี้เหล็กทางทางท่าขี้เหล็กนี่แหละทางเมืองไทย
ไปทางท่าขี้เหล็กนะ
จังไง
ทางที่ท่าขี้เหล็กมานะคะ เออ <laughs> โดนกักตัวเลยนี่
<coughs>
อยากไปอยากไปทำงาน <laughs> ที่ท่าขี้เหล็กมัน <laughs> ก็ไปทำงานที่ท่าขี้เหล็กกลับมานะคะก็แบบต้องมากักตัวกันที่นั่นทุกคนนะคะ ถ้าไม่ไม่ ถ้าไม่กักตัวเขาปรับไหมเขามีบอกไหม
ไม่บอกค่ะ
ไม่บอกเหรออ๋อ
ได้กักตัวทุกคน
ได้กักตัวทุกคนใช่ไหมอ๋อที่มาจากท่าขี้เหล็กนะ
ไป เดี๋ยวนี้ เราทับไปว่ะเสียงมีว่ะ
ไป โทรศัพท์เพียงมี
พี่บอกจ้ะ
อ๋อขอบคุณขอบคุณพี่สุพรรณก่อน
ขอบคุณค่ะ
ที่เลี้ยงหมูกระทะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณเจ้าภาพนะคะ แม่บอกว่า
ฮะ
กินที่ร้านอ่ะได้กินแค่ไม่กี่คนนะคะแต่กินที่บ้านอ่ะได้กินกันเยอะนะคะแล้วก็กินกันครบนะคะก็เลยมาต่อกันที่บ้านนะคะ
หน่อยจะต้องมาอีกนะ ตัว ตัวสองเมื่อไร มันต้องมาให้นั่นน่ะต้องมาน่ากินอ่ะ
เนาะที่บ้านจะได้กินกันเยอะกว่านะ
อืม
เออนะคะ กินให้อร่อยเหมือนรู้สึกแบบอยู่ในนั้นนี่คือแบบเหมือนคนอดอะไรไหม
อดอดก็ตั้งแต่หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยอดอย่างอื่นก็ไม่อดนะ
เออ ไม่เออนะ
ไอ้นี่บอกนี่เอาอัน
อด
<laughs> ไม่อด
หม้อไปส่งไงรอ
เออคนเอาไปส่งอะฮะ
เอาหม้อไปส่งอ่ะเอาหม้อหมูกระทะไปส่ง
หม้อหมูกระทะไปส่งเอาหม้อไปเหรอ
ก็ก็คิดอยู่นะแบบให้เอาอ่างโลไปแล้วก็หม้อกระทะไป
เออ
<laughs> กินที่นั่น
<laughs> กินที่นั่นใช่ไหม <laughs> เออ
แต่มันก็จะยากนิดหน่อย
ยากยากออกมา
ใช่เพราะว่าทานเพราะอะไรด้วยไงนะ
ออกมาก็ได้กินที่เดียว
ใช่ใช่ แล้วพอกักตัวเสร็จแล้วเขาเปิดทางหรือยังตอนนี้เปิดทางหรือยัง
ยังไม่เปิด ยังทาง
เปิดทางหรือยังทางไม่สายไปไม่สายเนี่ยเขาเปิดไหม
ไม่เปิด
ไม่เปิดใช่ไหมยังปิดเหรอ
ยังยังปิดอยู่
รถถ้ารถอันนี้ออกไหม
ออก
ออกอยู่ถ้ารถออก
ออกค่ะ เต้นเนวินเต้นเนวินออก
เต้นหนีวินออกอ๋อเต้นหนีวินออกก็ว่า
เป็นไม่ต่อเนี่ย
เสียไม่ตาเออเสียไม่ตาก็ได้เสียไม่ต่อก็ออกอะ สวยเมี่ยวต่อก็ออกแล้วนะคะ
มีสามเล่าแกพี่ละ
อ๋อมีที่สามดาวเองที่ปิด
มีสามเล่ากี่เดียวกัน
อ๋อ แต่ถ้ารถก็ปิดอยู่ที่ประมาณสองที่นะคะนั้นยังไม่ยังไม่เปิดเนาะ
ฮะ แต่ใช่
อันนี้เนื้อหมูนี่ทำเองหมักเองทั้งหมดเลยนะคะเราจะรอกินดูว่ามันนุ่มนิ่มไหมนะคะ
หอมหอม
เฮ้ยมันไม่ถูกของไข่กันนี่
เขาจะกินเลิบขึ้นกันนะ <laughs> วางวางเลย
เอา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 
ไม่ยังอะไรยังไม่ถูกแก
เนี่ยไว้เนี่ย
เออยังไม่ถูกกันนะ
เอ้ยกินน้ำกันเถอะมาแต่นี่ไหม เราไปชิมหมูที่เราเราหมักเองนะ อืมนุ่ม นุ่มเนาะ
หอมหอม
หอมหอม
นุ่มมากเลย
อืมถ้าได้กินเดี๋ยวนี้แบบ
เพราะเราหมักซอสทำเองทุกอย่างนะคะ
ใส่อะไรนะ
โอ้นุ่มนุ่ม
เจอ
อร่อยมาก
เจอผักชี
โอเคนะคะก็ขอไปกินต่ออีกนิดนะคะวันนี้อ้วนแน่นอนกินทั้งวันเลย เออ ตอนอยู่ในนั้นเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เอ่อความรู้สึกเหรอคะ
เขา ไม่ใช่เออเขามีกิจกรรมอะไรเล่นบ้าง
ไม่มีค่ะเราต้องถ้าเราอยากเล่นอะไรหรืออยากตีแบดอะไรเราต้องให้คนทางบ้านซื้อไป ซื้อไปแบบว่าเอออยากเราอยากตีแบดแล้วก็โทรให้เออเอาไปเล่น
อ๋อ ไม่ตีแบดได้ด้วยเหรออ๋อเล่นกิจกรรมเล่นอะไรเราอยากเล่นอะไรก็เล่นได้เนาะมันมันเป็นในโรงเรียนใช่ไหม
ตีได้ เล่นได้ค่ะ ใช่ค่ะมันมีที่กว้างอยู่นะคะกว้างยังไงอ่ะมัน
อ๋อ
เขาขั้นไว้อ่ะ
ขั้นไว้เขาให้ออกห้องอะไรเล่นตามปกติไหม
แต่เขา ตามปกติค่ะ
เล่นรอบๆตามได้หมดเลยเหรอ
ปกติถ่ายรูปอะไรได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ห้ามออกเส้นของเขาเพราะว่าเขาก็ไม่กล้าเข้าเส้นของเราเขากลัวเราไง
อ๋อ อ๋อห้ามล้ำเส้น
แต่
เขาจะมีเส้นให้เนาะก่อนก่อนนอนที่ครั้งแรกอะนอนที่แบบเหมือนคล้ายๆรวมกันเนี้ยความรู้สึกยังไงเป็นยังไง
ก็มันยังไงอ่ะไม่หลับไม่เพียงพอแล้วแบบ
เราไม่เพียงพอ
เวลาแบบเขาตะโกนแบบคนเดียวใช่ไหมมันได้ยินทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ่ะ ทั้งหมดเลยอ๋อเหมือนคล้ายๆเป็นห้องรวมอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ห้องรวมแต่ว่าเขาเอาผ้าอะไรมากั้นเป็นห้องเป็นห้อง
ใช่ค่ะมันแบบตะโกนแป๊บนึงได้ยินทั้งห้องแบบมันนอนหลับไม่อิ่มแล้วก็
ค่ะ
ยังไงอ่ะผู้ชายกับผู้หญิงเข้าห้องน้ำรวมกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบ
อืม อ๋อ น่าเสี่ยงเสี่ยงนะอย่างนั้นเนาะเพราะว่าถ้าติดคนหนึ่งนี่คือ
ใช่ค่ะ
ติดทั้งหมดเลยอะเนาะเสี่ยงแล้วก็เขาก็เลยย้ายย้ายให้เป็นสองที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออย้ายให้เป็นสองที่นะผู้ชายที่หนึ่งผู้หญิงที่หนึ่งอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเออเออ
แต่ที่อาบน้ำก็ที่เก่านี่ไม่มีค่ะเพราะว่าน้ำมันล้างไม่ได้
ที่เก่าไม่มี
อย่างเงี้ย
อ๋อ
น้ำก็ไม่มาบางวันก็ไม่มาไม่ได้ใช้น้ำอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อ
แต่ที่ใหม่นี่ก็ตอนไปวันแรกเราต้องไปล้างเอง
ล้างห้องน้ำ
เพื่อ ล้างห้องน้ำล้างที่อาบน้ำเรา
อ๋อ
เพื่อความสะอาดของเราเนาะ
อ๋อ
มีห้องเดียวที่ไปช่วยกันที่เหลือไม่ช่วยแต่เขาก็ไปอาบ
อ๋อ
เออเรียกให้มาช่วยอ่ะเออช่วยกันทำกิจกรรมมาเนาะเราไปวันแรก
มีเอ่อก็มีห้องน้ำ มีห้องน้ำสามห้องที่นั่นสามห้องใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่เก่าอ่ะที่พักเก่าที่เขาก่อนจะย้ายไปอ่ะมีแค่ห้องเดียวเหรอ
ห้องเดียวค่ะ
ห้องเดียวโหคนตั้งห้าสิบกว่านะ
หกสิบกว่า
หกสิบกว่านะ
ค่ะ
ห้องเดียวนี่โหเสี่ยงนะคะถ้าเกิดใครอาบน้ำเปลียงฟุงเป็นฟันอะไรเนาะเออมันติดกันง่ายนั่นน่ะ
น้ำเราก็ต้องเตรียมที่บ้านไปเองเพราะว่าน้ำมันยังไงมันแคล
น้ำน้ำแคล
อ่า
น้ำเหม็นคาวนะคะ
มันเหม็นคาวแล้วก็ยังไงอะมันน้ำมันออกสีเหลืองๆอะค่ะมันแบบ
อ๋อเป็นน้ำบ่ออีดทั้งนี้แก
เออ
มันเป็นน้ำปั๊มทั้งนั้น
มันเป็นน้ำปั่มแต่แบบ
เอาปั๊มขึ้นมาในถังนั่นน่ะเนาะ
อ่ามันปั่มมาในถังแต่มันทำเดืองงั้นน่ะน้ำมัน
ปั๊มขึ้นมาในถัง มันสีเหลืองๆเนาะน้ำไม่สะอาดอย่างนี้นั่นเองนะคะเออก็
ใช่ค่ะ
ตอนนี้รัฐบาลน่าจะแก้ไขแล้วล่ะเนาะแก้ไขให้แยกเป็นสองที่แล้วนะคะไม่ไม่รวมกันขนาดนั้นนะคะถ้ารวมกันถ้ามีใครติดมาคนนี่คือลำบากเลยติดกันทั้งหมดเลยนะคะก็เนาะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเขารัฐบาลเขาแก้ไขให้แล้วนะคะแต่ เออเนาะก็ดีขึ้นเขาตรวจวันละกี่ครั้ง
วันละสองครั้งค่ะตอนเช้ากับตอนเย็น
ตรวจหมายถึงว่าติดหน้าผากใช่ไหม
ใช่ค่ะวัดไข้
ตรวจวัดไข้อ๋อวันละสองครั้ง
วัดไข้ วันละสองครั้งค่ะ
เออแล้ว แล้วเขาตรวจอะไรเงี้ยตรวจตรวจอะไรจริงๆเนี่ยเออ
แทงจมูก แทงจมูกกับแทงคอเนี่ยวันแรกนี่เราไปประมาณพักสักสองวันแล้วเขาจะตรวจ แล้วก็เราจะออกมาสักวันหนึ่งใช่ไหมคะเขาส่งผลที่ตรวจเราไปยังกรุงแล้วก็ถ้าปลอดภัยใช่ค่ะ
อืม อ๋อย่างกุ้ง อ๋อ
เอ่อ แล้วก็ได้ข่าวว่าปลอดภัยทุกคนเราก็จะได้กลับบ้าน
อ๋อ เหมือนเขาส่ง ตรวจจมูกนะคะเอาที่จมูกแล้วก็คอลำคอของเราส่งไปตรวจที่ย่างกุ้งพอย่างกุ้งเขาเอ่อตรวจให้เสร็จแล้วไม่มีโรคใช่ไหมไม่มีโรคใช่ไหมแล้วก็เขาก็เลย เขาก็เลยส่งข่าวมาทางที่เชียงตุง
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่มีเขาถึงจะแบบเออถึงจะออกมาใช่ไหมสิบสี่วันเนาะ
ใช่ค่ะครบสิบสี่วันค่ะแล้วก็
เออครบสิบสี่วันแล้วก็ออกมา
มากัดที่บ้านอีกเจ็ดวันก็รวมเป็นยี่สิบเอ็ดวันค่ะ
อ๋อยี่สิบเอ็ดวันก็ห้ามออกไปไหนสัก เจ็ดวันนะคะ ถ้า ก็คงไม่เป็นอะไรแล้วเนาะ
ปลอดภัยดีแล้ว
<laughs> เออก็เรายังไม่อยากออกไปแค่นั้นเองพักผ่อนอยู่บ้านสักเจ็ดวันนะพักผ่อน
ใช่ค่ะ อยู่กับพ่อกับแม่ให้เต็มที่
เออ <laughs> คิดสงสัยคิดถึงแม่นะดู
คิดถึงจริง
<laughs> ความรู้สึก <laughs> ความรู้สึกของน้องนะคะก็เนาะก็อยู่นั่นมาสิบสี่วันก็คิดถึงบ้านนะคะคิดถึงบ้านเนาะโอเคนะคะไปแล้วสำหรับคลิปนี้ <laughs> ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะก็ถามความรู้สึกของน้องๆนะคะที่ได้ที่ไปกักตัวในเอ่อในห้องนะคะในห้องหรือว่าเป็นที่โรงเรียนนะได้ไปกักตัวกันนะคะก็ความรู้สึกต่างๆนะคะก็เอ่ออย่างที่น้องเขาบอกนะคะอย่างที่น้องบอกว่าเป็นยังไงยังไงเนาะก็ทุกคนถ้าจะมาจากไหนไม่ว่าจะมาจากไหนนะคะก็ขอให้ทุกคนกักตัวไว้นะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนหรือว่าเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวด้วยนะคะก็สิบสี่วันก็ใช้เวลาไม่นานนะอดทนเอานะคะสำหรับคนที่อยู่ในนั้นก็อดทนเอานะคะเดี๋ยวก็ออกมาได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่แล้วนะคะสู้ๆเลยนะคะก็เนาะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเพื่อความปลอดภัยใน บ้านเมืองของเรานะคะ แต่
ก็ถามอ่ะรอเลยว่า
ในเอ่อ เห็นเชียงตุงก็ไม่เห็นมีข่าวว่าติดโรคโควิดนะ มีติดไหม
ไม่มี
ยังไม่มีนะ ยังไม่มีติดโรค
เออให้ยังตั้งเขว่ะ
โควิดนะคะ ก็
มือมันโอ้มันจะเมาอ่ะ
เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ขอลา ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะคือสำหรับคลิปนี้ กินกินอิ่ม แล้วก็ได้มาถามความรู้สึกน้องๆในวันนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ลาแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เห็นไหมเห็นไหม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ไว้เจอกับสาวไทยคืนในคลิปหน้าเลยนะคะ
พี่พี่อันที่มันเตียนกินหมูกระทะเนี่ย
เออ